น้อมเกล้าขออัญชุลี ขอเดชะองค์ มิ่งขวัญ ไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ขอเดชะที่ ผู้ราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
น้อยจัดตั้งเป็นอำเภอหนองหาน ในปีพ.ศ. 2410 ได้แก่อำเภอบ้านดุงอำเภอทุ่งฝนอำเภอชัยวานอำเภอกู่แก้วและอำเภอพิบูลรักษ์ท้องถิ่น 15 แห่งเทศบาลตำบล90 เตียง 1 แห่ง โรงพยาบาลส่งประถมศึกษา 74 แห่งพิทยาคมซึ่งเป็นสถานที่ในการจัดหน่วยให้บริการในวันนี้ สำหรับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองก็เป็นปัญหาความเดือดร้อนของงานของอำเภอนั้นอำเภอได้กำหนดวิสัยทัศน์ของอำเภอไว้ว่าแห่ง โดยใช้กระบวนการบ้านวัดราชการและเสริมสร้างสภาพของคณะกรรมการหมู่บ้านที่จังหวัดสาขาหนองหานและก็ยังมีธนาคารและก็โรงงานยางไผ่หัวในการทำงานเครือข่าย มีสมาชิกสภาองค์การ
บริโภค รวมทั้งการสร้างเส้นทางคมนาคม
สบอยู่ในเวลานี้ รวมทั้งได้นำส่วนราชการทั้งหลายพยาบาล ต่างๆออกมาให้บริการทางเหล่ากาชาดอุดรธานีเครื่องอุปโภคบริโภคมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มอบให้กับลูกหลานโรงเรียน รถสำหรับผู้พิการนะครับเพื่อให้ท่านรู้จัก กับคณะที่มา อันดับแรกท่านรู้จักดีอยู่แล้วครับท่านสสกำนันทองดีมณิสารครับ ของชาวอำเภอหนองหาน และเสมครับนายกคณะกรรมการเหล่ากาชาด เป็นแม่บ้านผมเองฮะเป็นพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านคือเมีย กิน ผู้ว่าเห็นอย่างไรจุดการมาจับเวลาเท่านั้นนะครับยิ่งสูงยิ่งจน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขากลับซะก่อนว่าบ้านไหนจะทำ เพราะเวลา เพราะนั้นพี่น้องก็ต้องรู้ ว่าการเล่นการพนัน มันเป็นบอกถึงฤดูกาลบุญเดือนหกจุดบั้งไฟ เตรียมตัวที่ทำนาทำไร่พอแล้วมือหน่อยอ้าวพี่น้องหนองหาน
หรือจังหวัดเคลื่อนที่เพื่อดูแลสุขสุขพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานี
งาม พัฒนาค่ะ โรงเรียนบ้านทางซ่อนเด็กชายสุภชัยเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสนะคะเพิ่มโอกาส ทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้น รถเข็นนั่งแล้วก็ผู้ที่ได้รับมอบนะคะโดยท่านนั้นก็คือท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีเหล่ากาชาดนะคะ ค่ะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ค่ะ ถือว่าเป็น ไม่ใช่กลับเลยนะคะ หนูสัญญาว่าจะปั่นจักรยานกลับบ้านใช่ไหมคะลูก สนับสนุนจากการกีฬาอำเภอหนองหานค่ะ ค่ะเตรียมถุงไว้นะคะเพราะตอนนี้กำลัง จัดนะคะจัดให้
โอเคเอาละ
ค่ะเมื่อรับแล้วนะคะเมื่อรับแล้วทั้งที่นะคะ ทางสมาชิกอบตที่
ใส่ถุงไปเลยแล้วเดี๋ยวตอนประชุมเนี่ยเอาไป พบอันไหนสวยพบ พื้นไหนสวย แดงมีแล้ว จริงๆได้ ใส่กล่องมา พื้นไหน
หารนะครับ ตำรวจภูธรหนองหานครับผม มีแผ่นพับนะครับรู้แล้วมีการพักนะครับ ปีจาก สถานีตำรวจภูธรหนองหานนะครับ ครับ ครับมีว่าอะไรครับตำรวจ ไม่มาถือว่ากระผิดนะครับอยู่ไกลเกินไปนะครับสงสัยไปดำหน้าแล้ว แล้วท่านสจคำวงนะครับมีโอกาสจะมามอบเสื้อนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับขอรางวัลหนึ่ง แล้วมี
พื้นผมแจกอะไรอ่ะ
แล้วมีเสื้อมาแจกชาวบ้าน
มือขอเล่มนึงได้ไหม
สามารถทำใช้ได้นานค่ะ
การเรียนหรือว่าการ
ใช่ค่ะเป็นการเรียนด้วยค่ะ
แล้วสามารถจะพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้ไหมฮะอย่างพวกก็คือแบบจำลองถ้าของจริงก็เป็นแบบนี้ นี่คือเสร็จแล้ว
ความมั่นคงสู่ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นความสุขตำบล ออกไปดำเนินการในพื้นที่เป้าหมายที่อยู่ห่าง ทราบว่าท่านนายอำเภอก็ได้ดูในส่วนที่ยังขาดแคลนอยู่ ภัยแล้งระยะกลางเนี่ยขณะนี้เรามีงบประมาณขุดเจาะบ่อบาดาล ทีนี้ผมมีระบบประปาเชื่อมโยงอยู่แล้ว เพื่อไปสนับสนุนน้ำประปาให้เพิ่มขึ้น อันนี้คือบ่อบาดาลที่มีระบบประปา ส่วนบ่อบาดาลที่ไม่มีระบบประปาเนี่ย